ค่ะหลังจากที่ขุดมันเสร็จแล้วนะคะ แอดมินก็จะชวนมาปลูกดอกไอริสนะคะ บริเวณนี้มันเป็นที่ลาดชันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาปลูกดอกไอริสเพื่อบล็อกไม่ให้อ่าดินบริเวณนี้ไหลลงมาข้างล่างนะคะ เราต้องปลูกต้นไม้ใส่นะ ถ้าเกิดว่าไม่ปลูกไงดินมันจะลงมากองข้างล่างนะคะ เวลาฝนตกเนาะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นมันเป็นดินร่วนปนดินทรายเนาะ ดังนั้นมันจะอ่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะพัง มันจะสไลด์ได้ง่ายอะค่ะ ดินที่ญี่ปุ่น เราต้องหาอะไรมาปลูกไว้นะ เดี๋ยวเราไปปลูกต้นไอริสกันเลยค่ะ ค่ะ อัน อันนี้ก็เป็นหัวไอริสนะคะ ที่เราจะมาปลูกในวันนี้นะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยเนาะแล้วก็ปลูกต้นไอริสเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาคอยดูปีหน้าเนาะว่าจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ที่ทำคลิปวิดีโอไว้ว่าจะ ให้พามาดูตอนที่เขาออกดอก พอดีว่าติดโควิดที่เมืองไทยก็เลยไม่ได้มาทำคลิปให้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าหนาวอีกปีหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมที่ปลูกไอริสไปนะคะจะเห็นว่าเป็นต้นมีใบยาวๆขึ้นมานะ เดี๋ยวปีหน้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะพามาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าตอนที่เขาเป็นดอกเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะ จากที่เราทำคลิปนะคะ ไปเมื่อสองปีก่อนเนาะ ปีที่แล้วแอดมินก็ติดโควิดนะคะ อยู่ที่เมืองไทยเนาะ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายต่อนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ใช้เวลานานที่สุดเท่าที่เคยทำมานะ ใช้เวลาในการถ่ายทำนะคะ สองปีนะ ปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ต้นไอริสที่แอดมินปลูกไว้ก็บานแล้วนะคะ แต่ยังบานไม่หมดเนาะ ยังไม่ได้บานเต็มที่นะคะ นี่ก็เริ่มบานแล้วนะ นี่ ปลูกเป็นแถวขึ้นไปแบบนี้นะคะ เริ่มบานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะ ดอกเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่าฝนตกนะ ติดต่อกันมาหลายวันละ ก็จะมีแหว่งหน่อยลมแรงด้วยนะคะ มีแหว่งแหว่งช้ำๆหน่อยนะคะ ปีนี้ เป็นไอริสแบบนี้นะคะ ปลูกบนบกได้ เป็นไอริสอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่แอดมินปลูกไว้ อืม ก็จะเริ่มบานละ